สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษนะคะ มื้อนี้สิมาพามาเฮ็ด bbq ค่ะ อากาศดีก็เลยสิพามาเฮ็ดปิ้งย่างกันนะคะ ก็สิมีไส้กรอกแหน่ แล้วก็มีเบอร์เกอร์ มีหมูสามชั้น แล้วก็สิมีอิหยังก่อล่ะ ที่เป็นแบบมีเห็ด มีบักเขือเทศ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่อะค่ะ สามีเพิ่นอยากกิน เพิ่นละว่าเอาเสียบๆ เสียบๆ กันหั้นนะว่าซั้น กับบักข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะคะ นั่นล่ะ ก็ปิ้งปิ้งปิ้งไปเรื่อยๆ นะคะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลมก็ไปได้ถูกทางอยู่ค่ะ ไปทางพุ้นมันจั่งบ่มาหาเฮา คันยามใดปิ้งย่างยามใดนี่ หัวนี่เหม็น มีแต่ควันนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยว่าดีแล้วควันมันไปทางพุ้นว่าซั้น ได้เวลาเอาข้าวโพดมาลงแล้วค่ะ และนี่ล่ะ เห็ด ลืมค่ะ ลืม จะมีเห็ด มีบักเขือเทศ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ เพิ่นว่าเอาเสียบๆ เสียบๆ กันไปเด้อว่าซั้น เพิ่นว่า ก็เลยว่าต้องเอาวางเทิงๆ ก่อน เพราะว่าไฟมันแฮงแล้วค่ะ พุ้นน่ะ ลุกบึ้มๆ อยู่พุ้นน่ะ เพราะว่ามันมีเบอร์เกอร์นะคะ มันจะเป็นมันเนาะ มันก็เลยเป็นไฟขึ้นมาจักหน่อย แต่ก็บ่ได้ไหม้เด้ค่ะ บ่ไหม้เด้ ไส้กรอกไส้หยังก็ปิ้งงามอยู่เด้ค่ะ หมูสามชั้นก็ตัดเป็นชั้นน้อยๆ ค่ะ บ่ได้เป็นชิ้นน้อยๆ ค่ะ บ่ได้ตัดเป็นชิ้นใหญ่ปานใด เพราะว่าเดี๋ยวคุณย่าก็สิตัดบ่ได้ เดี๋ยวก็สิตัดยากอีก ก็เลยเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆ ค่ะ นี่ก็ใกล้แล้วเด้ค่ะ นี่ใกล้แล้ว ใกล้สิได้กินแล้วนี่ พุ้นน่ะ สวนหลังบ้านเพิ่น บรรยากาศ ชุดแรกได้แล้วนะคะ ก็สิเอาเข้าไปกินในเฮือนค่ะ เพราะว่าทางนอกลม ก็เลยว่าเดี๋ยวสิว่าคุณย่าก็สิหนาวอีก ก็เลยสิเอาเข้าไปให้ลาวกินอยู่ในเฮือนซะไป เอาไปตั้งในโต๊ะในเฮือนค่ะ โอเค ก็เหลือเท่านี้ล่ะค่ะ ชุดที่สอง เหลือบักข้าวโพดอ่อนกับไส้กรอกนิดหน่อย แล้วก็นอกนั้นก็สิส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นกินกับพวกขนมปังแหน่ อิหยังแหน่นะคะ ก็เอาเข้าไปในเฮือนแล้วค่ะ ตั้งโต๊ะไว้ แล้วก็สิมีสลัด บักเขือเทศ บักแตงอิหยัง มันต้มอิหยังแหน่ก็ว่ากันไปนะคะ ขนมปงขนมปัง นั่นล่ะค่ะ ก็จัดใส่จานให้ผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็อันนี้สิเป็นจานของลูกชาย ลูกชายเติง เพิ่นมา ก็เลยจัดให้เพิ่น เพิ่นก็จัดเองอยู่เด้ เพิ่นก็เอาสลงสลัดอิหยังใส่ น้ำซอสน้ำหยังก็เต็มโต๊ะอยู่ แต่ละคนกินแต่ซอสเอาโลดพู้นน่ะ ใส่เอาเองลูกเอ้ย ซั้นดอก มักหลายอันโตมาโตซอส อันมะเขือเทศนี่ พู้นน่ะ บีบไปก็จนสิหมดขวด เอาเข้าไป มักอันใดก็เอาอันนั้นลูกเอ้ย ก็สิมาพลิกกันรอบสุดท้ายแล้วนะคะ อันข้าวโพดก็คงจะได้ที่แล้วล่ะค่ะ ก็เลยเอาไปให้คุณสามีเพิ่นอยากหลาย บัดทีนี้ก็มานั่งกินผู้เดียวก็ได้ นั่งอยู่โต๊ะ มีแต่คนไปนั่งอยู่โซฟา ก็เลยว่า เออ นั่งกินผู้เดียวก็ได้ซั้นดอก แล้วคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดติดตามมาโดยตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ